5. บางโมต้องยอมรับสภาพ หลังจากสล็อตลดความกดดันได้ด้วยการพาทีมชนะเป็นเกมแรกหลังแพ้ 4 นัดติด มันอาจสื่อให้เห็นว่าบางที ซาลาห์อาจต้องประเมินสถานการณ์ของตัวเองแล้วว่า ซีซั่นนี้เขาไม่ใช่คีย์แมนเบอร์หนึ่งของทีมอีกต่อไปแล้ว แม้ซีซั่นก่อน กองหน้าทีมชาติอียิปต์จะคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีก แต่ซีซั่นนี้เห็นได้ชัดว่าฝีเท้าของเขาตกลงไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม เจ้าตัวจึงจำเป็นต้องทำใจเอาไว้ว่า ไม่ใช่ทุกเกมที่เขาจะได้เล่นเป็นตัวจริง อย่างไรเสียใช่ว่าสล็อตจะทิ้งขว้างพ่อค้าแข้งชาวอียิปต์แบบไม่ใยดี ดังจะเห็นว่าหลังจากลิเวอร์พูลนำห่างนายใหญ่ชาวเมืองกังหันลม ส่งบังโมลงเล่น หมายให้เขายิงประตูเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวนักเตะเองและสโมสร
หลังได้ลงบู๊แทนกักโปในช่วง 15 นาทีสุดท้าย ซาร่ามีโอกาสทำสกอร์ในเกมนี้เช่นกัน เนื่องจากแผงหลังแฟร้งค์เฟิร์ตไม่ได้แข็งแกร่งอะไร ดังจะเห็นว่าซีซั่นนี้ พวกเขาเสียประตูเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะเกมแชมเปี้ยนส์ลีก 3 นัดที่ผ่านมา อินทรีแดงดำชนะ 1 เกม และแพ้ 2 เกมด้วยสกอร์ 5-1 ทั้งสิ้น แต่อาจเป็นเพราะกำลังอยู่ในช่วงสูญเสียความมั่นใจ ซาร่าจึงไม่สามารถเบิกสกอร์ได้ แม้จะมีจังหวะหลุดเดี่ยวสองหน แต่ก็ไม่สามารถส่งบอลผ่านนายทวารเจ้าบ้านได้ ฉะนั้นแล้วการย้ายมาของทั้งเอกิติเก้และอเล็กซานเดอร์ อีซักกำลังทำให้ซาร่าตกอยู่ในช่วงหัวเลี้ยงหัวต่ออย่างแท้จริง และยิ่งหากเขายังกลับมาสอยตาข่ายให้ทีมอย่างเป็นกอบเป็นกำดังเดิมโดยเร็วไม่ได้ ดาวเตะมัมมี่ก็หนีไม่พ้น ต้องเป็นตัวเลือกอันดับรองลงไปของเจ้านายชาวดัตช์